สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel ดวงมงคลชีวิตกับผมโหรวิศวะสอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาวนะครับอันนี้ก็เป็นราศีสุดท้ายแล้วครับก็คือราศีมีนเรามาดูกันครับว่าลูกเต๋าพยากรณ์เนี่ยครับ เราจะมาใช้กัน ปกติผมเนี่ยจะดูดวงแบบจากราศีโดยอาศัยดวงดาวก็คือเอ้ยดาวที่เป็นไร ดาวพฤหัสเป็นไรดาวจันทร์เป็นไรเป็นอย่างไรในเดือนนี้สัปดาห์นี้ แล้วก็ บังเอิญว่า ลูกเต๋าเราเสร็จแล้ว แล้วเราก็ จำหน่ายหนังสือเพราะว่า มันเป็นองค์มันเขาเรียกว่าเป็นองค์ความรู้ของดวงดาว มาใช้กับลูกเต๋าเนี่ยครับ สำหรับท่านที่สั่งจองลูกเต๋าไปครับวันนี้ทักมาอาจารย์หนังสือเมื่อไหร่จะได้ น่ารักมาก ทุกคนน่ารักมากเลยสั่งซื้อแบบถล่มทลายแต่ปรากฏว่า ในขอบหนังสือบอกว่าจองจะได้ประมาณ กลางเดือนนะครับพฤษภาคมก็ขอว่าสิ้นเดือนนะเอาเพราะว่า เพิ่งตีพิมพ์ก็ต้องบอกทุกคนนะว่าลูกเต๋าเสร็จแล้วหนังสือต้นแบบเสร็จแล้วเหลือตีพิมพ์เหลือตีพิมพ์รอแป๊บนึงอดทนนิดนึงเพราะว่าตีพิมพ์เสร็จอ่ะผมก็ต้องสร้างกลุ่มสร้างกลุ่มสร้างห้องเพื่อสอน สอนฟรี คุณได้ความรู้เต็มพิกัดแน่นอน แล้วเมื่อกี้เนี่ยครับ คนพิการทางสายตาที่อยู่ภาคใต้โทรมาบอกว่าอาจารย์เขาฟังหนังสือเสียงจากพี่โรสนะต้องขอขอบคุณพี่โรสที่ขอบคุณคุณนองขอบคุณคุณโจขอบคุณพี่โรส ที่อยู่มูลที่คนตาบอด พิการทางสายตาครับที่ดินแดง เขาอ่านหนังสือเสียง แล้วก็ ช่วยกรุณาโปรโมทให้เรา ก็ขอบคุณณที่นี้นะครับผมขอบคุณนะครับทั้งสามท่านแล้วทีนี้พอคนพิการทางสายตานะครับเขาเขาตามเพราะว่า เขาจะส่งเรื่องราวกันว่าอ้าวจะมีสอนวิชานั้นวิชานี้วิชานี้คือวิชาอื่นมันยากวิชาไพ่ยิปซีเนี่ย มันก็เหมือนหนังสือเล่มนี้อะจะไปรูปอะไรถูกปะ รูปไม่ได้ แต่ลูกเต๋าอ่ะที่ผมทำให้คนพิการทางสายตาเนี่ยเขาโทรมาวันนี้เป็นลูกเต๋าอักษรเบลเจ้าเดียวในโลกณปัจจุบันผมไม่ได้คุยนะแต่มันคือเรื่องจริง จดสิทธิบัตรจด ลิขสิทธิ์เรียบร้อย บังเอิญว่าผมทำมายี่สิบชุดเพราะว่านายช่างอะครับชุดละ ชุดละห้าร้อย แต่ทำยากมากเพราะว่าใช้ศูนย์เบี่ยงแบบเนี้ยไม่ได้เพราะว่าจะหนักมากสมมติว่าเราทอยไปอะ จะหยุดตึ้งเหมือนเราโยนก้อนหินหนักๆไปวางปึ้งมันจะหยุด เราต้องทำกลวงแล้วในช่างสุชาติอ่ะเขาต้องมา เขาเรียกว่าเชื่อมอ่ะ เชื่อมให้เหล็กสองชิ้นเนี่ยติดกันประกบหัวท้ายเพื่อให้เบาที่สุด แล้วมีเสียงเห็นไหมครับเนี่ยได้ยินเสียงปะ อีกลูกนึงไม่มีเสียง ด้วยความฉลาด ผมก็จบวิศวะกับนายช่างที่เขาเรียกว่าผมผมชอบใจนายช่างนะนายช่างสุชาติ เป็นคนเก่ง เพื่อให้คนพิการทางสายตา รู้ว่าที่ เดี๋ยวคุณจะเห็นว่ามี ลูกสีทอง นี่ครับ ลูกสีทอง กับลูกสีดำ เรามาคิดว่าเฮ้ยคนตาบอดคนพิการทางสายตาเขามองไม่เห็นน่ะเราจะให้เขารู้ได้ไงว่าเลขไหนเป็นเลขนำลูกไหนเป็นลูกนำ เราก็คิดว่าเฮ้ยต้องใส่อะไรลงไปแล้วแหละถ้ามัน ทึบแบบเหมือนลูกแก้วอะครับ มันจะไม่มีเสียง เราก็เลยทำกลวงแล้วก็ใส่ใส่ลูกเหล็กลงไป เวลาคนคนจับอะเห็นไหมครับเนี่ย จากก้องแก้งก้องแก้งครับก้องแก้งก้องแก้ง เนี่ยได้ยินปะ จะสวยครับคนพิการทางสายตาจับ แล้วเขาชอบมาก ผมก็เป็นหนี้บุญคุณเขา เพราะถ้าเกิดไม่มีเขา มันก็ไม่มี ภูมิปัญญานี้เกิดขึ้นมา เขาโทรบอกว่าเขาอยากได้ผมก็บอกไปว่า วันที่สอนน่ะ ผมแจกไปยี่สิบชุดแล้ว เหลือชุดสุดท้ายคือไม่มีเสียงก็คือผมเก็บไว้บนหิ้งพระ ผมถามเขาว่าจะเอาไหม เขาบอกเขาเอาเขาเพิ่งตาบอดเมื่อสิบหกปีที่แล้วโอ้ผมบอกว่าผมยินดีให้นะเดี๋ยวทักแอดไลน์มาเดี๋ยวผมส่งไปให้วันนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่ เป็นผู้มีอุปการะคุณ หนึ่งในนั้นคือคุณจรินทร์สุมานนท์ คุณละออตั้งธนานุกูลอะไรนี่แหละผมจำนามสกุลท่านไม่ได้ท่านเป็นเจ้าของ สี ที โอ เอ ส่วนคุณจุรินทร์สมานนท์เนี่ยเป็นเจ้าของหมู่บ้านแพลตฟอร์มออคิดวิลล่า แล้วก็คุณ เอ่อ คุณสิริยากร นะครับ คงดีอย่างนี้ครับท่านบริจาค หมื่นหมื่นหมื่นคือว่าแพงมากในการต้นทุนการผลิตอันนี้นะครับผมจะบอกให้ว่า เกือบแสน คุณคิดดูว่าเกือบแสนเนี่ยเห็นแค่นี้นะเกือบแสน แต่ว่า ได้ด้วยหัวจิตหัวใจของ ผู้ผู้ให้ กับผู้รับนะครับมาผนวกกันคนตาดีกับคนตาพิการผมเป็นตัวกลางเท่านั้นเองผมมีหน้าที่เดียวคือใช้แรงสอนคนพิการทางสายตาโดยลูกเต๋าพยากรณ์ วันนี้ก็เป็นลูกชุดสุดท้ายที่ ถ้าเกิดเขาทักมาผมจะให้เขาไป ถ้าเกิดวันข้างหน้าอาจจะต้องขอแรง ผู้อุปถัมภ์ค้ำชูอีกเนาะอ่ะเรามาพูดกันว่า เรามาใช้ของเราเพราะว่าเราอะ ทุกการขายของหนังสือผมเงินส่วนหนึ่งจะอยู่ในสาธารณกุศล เอ่อเป็นการกุศล ผมยืนยันขนาดผมยังขายไม่ได้เหรอครับหนังสือยังไม่เสร็จ ผมยัง ยังทำคุณแม่ผมบอกเสมอว่าลูกฝึกเป็นผู้ให้ แล้วน้องๆที่ ทักมาลูกศิษย์ลูกหาทักมาหรือว่าคนที่แบบเป็นเพื่อนกันทาง Facebook Facebook ทาง YouTube ทางอะไรต่างๆเนี่ยทักมา ผมผมเรียกว่าผมปิติอ่ะเขาให้กำลังใจผมตลอดเลยว่าอาจารย์สุขภาพแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงผมชอบบ่นกับเขาว่าไอ้ส่วนตัวนะ อีกไม่นานก็ตายแล้ว รู้จักแทนคุณแผ่นดินรู้จักการให้ฝึกเป็นผู้ให้เขาไว้มันไม่ยากหรอกเนี่ยเห็นไหมเสียงผมเนี่ย ผมพูดไม่ถึงชั่วโมงเสียงผมแหบ เนี่ย ความตายมันเข้ามันใกล้กับเราทุกทีทุกทีโดยแต่ไอ้คนบางคนเนี่ยยังหลั่นล้าสนุกสนาน ไม่ว่าเขาหรอก เขายังไม่เจียนตายเหมือนเราเหมือนผมอะยังไม่เจียนตายเหมือนผม เดี๋ยววันหลังผมจะพูดถึงประวัติผมให้ฟังว่า ไอ้เจียนตายผมเป็นยังไงบ้างคุณจะบอกว่าโอ้โหผมผ่านมาได้ยังไง เนี่ยเห็นไหมเสียงผมเริ่มไม่มีแล้วเอ้าราศีสุดท้ายเดี๋ยวจะยาวไปอย่าลืมนะใครได้ลูกเต๋าพยากรณ์ไปอ่ะ อย่างแรกต้องนึกถึงบรมครูครูบาอาจารย์คุณไปเรียนจากอาจารย์ท่านไหนมาเรียนอาจารย์ท่านนู้นท่านนี้ไม่เป็นไรดึง จิตตานุภาพของท่าน ดึงจิตตานุภาพของพระพรหมดึงจิตตานุภาพของพระศิวะพระนารายณ์พระแม่สุรวตีพระแม่อุมาองค์พระพิฆเนศวรฤาษีชีไพรฤาษีดาบส มาเลย เพราะท่านเป็นปฐมครูในด้านต่างๆอยู่แล้วแหละไม่ใช่เฉพาะองค์พระพิฆเนศองค์เดียวหรอกองค์อื่นก็ใช่แต่เขาอาจจะเป็นครูสอนด้านนั้นครูสอนด้านนี้ เราศรัทธาองค์ไหนใช้องค์นั้นอย่าง คนที่นี่สนิทกับผมผมเอ่ยชื่อนิดนึงนะคุณไม่รู้จักเขาหรอกชื่อท่านกฤษณะ ท่าน ปฐมบรมครูของท่านก็คือเป็น ครุฑอย่างเงี้ยผมบอกว่า ก็นับถือท่านไปบางคนเนี่ยเป็น เอ่ออย่างในช่างสุชาติบ้านท่านเนี่ยโอ้โห สร้างพญานาคห้าเศียรใหญ่โตมโหฬารเนี่ย ศรัทธาใคร ใช้ดวงจิตของพระองค์อ่ะมาสนับสนุนดวงเรา มาสนับสนุนลูกเต๋าที่เรากำลังจะทายเนี่ยที่ท่านรับไปเนี่ยไม่ต้องห่วง ต่อให้ผี เขาก็ช่วยเราถ้าเกิดเราอยู่ตระกูลผี เราเป็นตระกูลเทวดา ท่านท้าวทศรถก็ต้องช่วยเราเราเป็นตระกูลงู ท่านท้าววิรุณหก วิรุณปักขอโทษวิรุณปักงูก็ต้องช่วยเรา เราเป็นตระกูลผีท่านท้าวเวสสุวรรณก็ต้องช่วยเรา เราเป็นตระกูลนก พญาครุฑก็ต้องช่วยเราเนี่ยครับคือ ใครที่มีลูกเต๋าเนี่ยเดี๋ยวได้เรียนเดี๋ยวได้สนุกกัน เรามาเริ่มกันเนาะเดี๋ยวยาวอีกเสียงก็ไม่มี ลูกขอถึงอำนาจพระผู้มีพระภาคเจ้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ช่วยดลบันดาลให้ องค์ปฐมบรมครู ครูบาอาจารย์ที่เคารพฤาษีชีไพรฤาษีดาบสครูบาอาจารย์ที่เคยสั่งสอนลูกทุกผู้ทุกนามทุกชาติทุกภพทุกภูมิทุกตัวทุกตน รวมทั้งตระกูลโหเลี่ยมพิชรัตน์โปรดมาดลจิตดลใจให้ลูกออกคำพยากรณ์ลูกเต๋ามงคลชีวิตนี้ให้ได้อย่างถูกต้องและแม่นยำด้วยเถิดนะเจ้าคะสาธุสาธุสาธุ โอ้ข้าแต่พระพิฆเนศวรผู้ศักดิ์สิทธิ์ขอจงเสกลูกเต๋านี้ให้มีชีวิตและจิตใจแด่งพระองค์ท่านมาสถิตด้วยนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะภะกะสะนะชาลิติด้วยเถิดนะเจ้าคะสาธุสาธุสาธุ อ่ะในเมื่อเราอะครับ เรียก พลังอันศักดิ์สิทธิ์ ที่เราศรัทธาเราก็มาดูครับว่าภาพรวมของราศีมีน จะเป็นยังไงกันมาเริ่มกันเลยครับ ลูกเต๋าพยากรณ์ เราทอยได้เลขเก้ากับเลขแปดแต่เวลาผมสอนเนี่ยผมมักจะบอกว่าให้สีทองนะครับเป็นตัวนำ สำหรับคนพิการทางสายตา เขาจะได้ยินเสียงแบบนี้ ตัวนำสำหรับ อีกข้างหนึ่งคือตัวรอง ตัวนำคือสีทองตัวรองคือสีดำแปดบวกเก้าแปลว่าภาพรวมแบบแปลว่าคุณต้องเต็มที่คุณต้องสุดๆคุณต้องลุยคุณต้องทำแล้วทุกอย่างเป็นเชิงบวกอะไรที่ต่อท้ายด้วยเก้าอะไรที่นำหน้าด้วยเก้า แปลว่าเทวดาอุดหนุนจุนเจือ แต่แปดเก้าแปลว่าเฮ้ยเองช้าไม่ได้เองต้องรีบทำ ทำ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 เหมือนเมื่อกี้ผมบอกว่าคุณกำลังพายเรือคุณกำลังอยู่บันไดขั้นสุดท้ายแล้วคุณกำลังจะชนะแต่คุณไม่ยอมเดินแต่คุณไม่ยอมพายต่อ ไม่สำเร็จ แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าไม่เอามันต้องถึงเส้นชัยมันต้องถึงบันไดขั้นสุดท้ายนั่นแสดงว่าทุกอย่างเป็นเชิงบวกคุณจะประสบความสำเร็จทุกอย่างที่คุณมุ่งมา่ปรารถนา นั่นเองครับนี่คือภาพรวมถือว่าดีมากแต่ขอให้คุณสุดๆกล้าทำกล้าลุย สำเร็จแน่นอนครับ มาดูเรื่องงานต่อครับ เดี๋ยววันข้างหน้าผมจะไม่อารัมภบทแล้วนะผมจะ ทอยปุ๊บ ถ่ายปั๊บยกตัวอย่างอันนี้ ดูนะครับว่าคำพยากรณ์ออกมาอย่างไรเรื่องงานสำหรับชาวราศีมีน ศูนย์นูน แปลว่าการงานตอนนี้มันเป็นเรื่องบุญกับกรรมทำอะไรครับต้องระวังละเมียดระวังป้องกันตัวอย่าประมาทในชีวิต คิดว่าสำเร็จอาจจะไม่สำเร็จคิดว่าสมความมุ่งมั่นปรารถนาอาจจะไม่สมความมุ่งมั่นปรารถนาในเรื่องการงานคิดว่าเจ้านายจะช่วยเขาไม่ช่วยตอนนี้คิดว่าเฮ้ย อย่างล่าสุดเนี่ยผมไปส่งไปรษณีย์เพื่อจะยื่นเอกสาร หายแวบไป ปรากฏว่า หายไปไหนไม่รู้แล้วนิสัยผมนะเอาชอบเอาขยะทิ้งอะไรในกระเป๋าทิ้งทิ้งเขาบอกว่าพี่ ไม่เห็นส่งเอกสารมาเลย อ้าวเหรอทำไมไม่โทรตามโทรแล้วโทรอีกเครื่องนึงอ๋อเหรอสาธุปรากฏว่าเอกสารผมหายนั่นแสดงว่าภาพรวมของภาพรวมของเรื่องงานเนี่ยประมาทไม่ได้อย่าคิดว่าเฮ้ย ช่างมันเดี๋ยวก็เสร็จไม่จริง ทำให้มันเสร็จนี่คือในดีมีเสียในเสียไม่ดีแปลว่าบุญกับกรรมอยู่ร่วมกันไม่ได้อย่าไปหวังว่าใครจะไปช่วยคุณอย่าไปหวังว่าฉันจะได้งานนี้อย่าไปหวังว่าฉันจะต้อง สำเร็จงานนั้นไม่ใช่ครับทำไปเลยหน้าที่เรา ถ้าถามว่าใครกำลังสมัครงานตัวนี้อย่าไปหวังมากไม่หวังกลับได้หวังมากแล้วไม่ได้นะครับชาวราศีมีนหวัง หยุดไว้ก่อน ทำตัวเองให้เต็มที่ถ้าเกิดอยากแก้ไขดวงชะตา อย่าสมัครงานที่เดียวไปสมัครงานในหลายที่ อย่าคิดว่าที่เดียวแล้วมันได้เป็นไปไม่ได้หรอกถ้าเกิดทอยลูกเต๋าได้อย่างนี้นะชาวราศีมีนเรื่องงานผมเอาใจช่วยมาดูกันครับเรื่องเงิน ชาวราศีมีนเรื่องเงินเป็นไงบ้างเนาะ ในดีมีเสียในเสียมีดีนะใครที่มาดูดวงกับโหรวิศวะผมจะบอกเรื่องร้ายให้เป็นเรื่องดี แต่มันสิทธิ์ของคุณว่าคุณจะปรับปรุงตัวหรือไม่ดวงดาวจะชี้ทางให้คุณเสมอเคยเห็นไหมว่า หยินหยางอ่ะที่มันมีขาวกับดำอ่ะหยินหยางอ่ะมันจะมีจุดเล็กๆในขาว มันมีจุดดำในดำมันมีจุดขาวไอ้จุดขาวจุดดำเนี่ยมันเป็นทางออก ของชีวิตเราเสมอ อย่ายอมแพ้มันมาดูเรื่องเงินครับว่าเป็นยังไงบ้าง เรื่องเงินได้ ใบโพและก็ เลขเจ็ดเนาะ นั่นแสดงว่าตอนนี้ในตำราอย่างเงี้ยในตำราผมบอกว่าเป็นเชิงลบนะครับเป็นเชิงลบเหมือนเดิมในดีมีเสียเรารู้อะครับเมื่อเราเป็นนักพยากรณ์บอกว่า ไม่ดีไม่ดีเรื่องอะไรเรื่องเงินเนี่ยผู้ใหญ่ไม่การอุปถัมภ์ค้ำชูไม่มีคนช่วยเหลือโอ้โหอาจจะขัดขัดสนหมุนเงินไม่ทันหาเงินไม่เก่ง ชักหน้าไม่ถึงหลัง เฮ้ยวางแผนใหม่ ลองในเมื่อโจทย์บอกนี้ แก้ดวงสินี่ยังไงผมถูกว่า ถ้าคุณมารู้จากโหรวิศวะคุณจะรู้วิธีการแก้ดวงวิธีแรก แบ่งเงินถูกต้องห้าส่วน เดือนพฤษภาคมนี้ อันนี้ไว้ลูกอันนี้ไว้ให้เมียเอาไว้ กินอยู่เอาไว้ค่าน้ำมัน standby ไว้หนึ่งส่วน เผื่อไว้เผื่อเจ็บไข้ได้ป่วยเผื่อหมุนหมุนเงินไม่ทันโอ้โหน้อยไปไหมฉลาดหน่อยเอาสองในสามเถอะเก็บไว้อะใช้สามส่วนเหลือหนึ่งส่วนเออเหลือสองส่วนอันนี้ฉลาดหน่อย นี่แหละถ้าเกิดโอ้โห ปกติไม่เคยช็อตไม่เคยมีปัญหาเรื่องเงินเลย ซัดเต็มที่เลย สิ้นเดือน อยากได้เสื้อแบรนด์เนมซื้อ อยากได้รถซื้อระวัง ระวังจะชักหน้าไม่ถึงหลังอันนี้ผมบอกนะว่าเป็นเชิงลบแต่หาวิธีใช้จ่ายช่วงนี้เดือนเนี้ย เบาๆลงหน่อย หนักมันจะได้กลายเป็นเบาเดือนหน้ามันจะได้เอา ต้นมาทบปลายได้สำเร็จนั่นเองมาดูกันเรื่องโชคลาภบ้างการเงินไม่ดีเทวดาเปิดโชคเสมอลองดีว่า ท่านให้โชคไหมถ้าเป็นบวกถือว่าคุณน่ะโชคดี เป็นศูนย์แปดอยู่เฉยๆเทวดาก็อุดหนุนจุนเจืออยู่เฉยๆไม่ต้องดิ้นรนเดี๋ยวคนก็เอาโชคมาให้แปดแปลว่าโชคศูนย์แปลว่าอยู่เฉยแปดศูนย์ว่าทำตัวเป็นปกติเดี๋ยวเรื่องดีๆเรื่องใหญ่ๆมาถึงคุณแปดแปลว่าโหราศาสตร์กำหนดว่าลูกเต๋ากำหนดว่าในนี้ผมเขียนไว้เลยนะครับว่าแปดเนี่ยแปลว่าอะไรเวลาคุณไปไหว้อะ ก่อนไปไหว้มารู้ความหมายก่อนว่าจริงอยู่ เป็นความหมายเท่ากับ หนักไปทางบวก เพราะเขาเป็นเพื่อนกันแปดกับมฤตยูราหูกับมฤตยูเขาเป็นเพื่อนกันแต่จะทำไงให้ความเป็นเพื่อนกันให้มันบวกได้ไหม สมมุติว่าคนมาขายลอตเตอรี่ อย่าดิ้นรนไปซื้อนู่นซื้อนี่อย่าไปขอบินเครื่องบินนั่งเครื่องบินนั่งรถไฟ ต้องไปไหว้ที่คำชะโนดต้องไปไหว้ที่ วัดจุฬามณีไม่ต้อง เพราะอะไรแปดศูนย์ว่าเดี๋ยวจะมีราชรถมาเกยอยู่หน้าบ้าน เดี๋ยวจะมีคนมาให้ช่วยเดี๋ยวจะมีคนมาให้ซื้อแปดศูนย์ว่ามีโอกาส ไม่ต้องดิ้นรนไปไกลซื้อละแวกที่คุณเคยซื้อนั่นแหละ มีโอกาสโชคโชคอย่างที่สองแปดศูนย์บอกว่าซื้อกับคนเจ็บคนป่วยคนชราคนพิการ นั่งวีลแชร์ได้ยิ่งดีเพราะอะไรราหูถูกตัดขึ้นท่อนท่อนหนึ่งเป็นพระราหูอีกท่อนหนึ่งเป็นพระเกศ ใครก็ตามที่นั่งวีลแชร์อยู่หรือว่า แข้งขาลีบซื้อกับคนนั้นหรือโอ้โหวันนี้ไปเยี่ยมคนพิการมารถ ambulance วิ่งผ่าน ซื้อเลขนั่นแหละ เพราะอะไรอยู่เฉยๆไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปดิ้นรนไม่ต้องไปขูด เลขนั้นแหละ คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยจะให้โชคกับคุณ ต่อมา อาจารย์อยากไหว้อยากไหว้แต่ไม่อยากไปไกล เทพเจ้าที่โชคคุณเทพเจ้าแรกคือสีทองเนี่ยเป็นพระ ราหูไหว้พระราหูไหว้ปฐม พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ที่ลงท้ายด้วยมหาราชที่ก่อบ้านแปลงเมืองกู้บ้านแปลงเมืองเนี่ยที่ท่านอยู่สวรรค์ชั้นยามาเช่น พระเจ้าตากสินมหาราชสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนี่ยครับสักการะบูชาท่านจุดธูปสิบหกเอ่อจุดธูปสิบห้าเอ่อโทษดูปากไวกว่าสมอง จุดธูปสิบสองดอก หันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือแต่ถ้าเกิดทุกปีอยู่ที่ตะวันตกเฉียงเหนือแต่ปีนี้อยู่ทิศใต้นะเพราะราหูเลขแปดราหูสถิตอยู่ทิศ ใต้ราศีพฤษภเนี่ยครับคุณต้องมี ใครที่ได้หนังสือหรือมาเรียนลูกเต๋าพยากรณ์เนี่ยจะมีองค์ความรู้แน่นอน ผมให้โดยไม่ยั้งคิดด้วย ให้เป็นว่าให้ความรู้นะอันนี้ผมมีน้องๆต้องดูแล น้องๆต้องดูแลผมขายของไม่เป็น พูดเป็นอย่างเดียวพูดเป็นอย่างนี้แหละอ้าวก็คือเสี่ยงโชคแบบนั้นแล้วมฤตยูใครเป็นผู้ให้โชคคุณก็คือโลกเบื้องล่างท่านท้าวจัดท่านกุเวท่านท้าวเวสสุวรรณยมราชยมบาลนิรบาลเนี่ยครับหรือปู่โสมเฝ้าทรัพย์หรือบรรพชนคุณที่ล่วงลับไปแล้วนะครับศาลเพียงตาก็ได้ ตายายที่เราหมู่บ้านหนึ่งจะมีตายายสถิตอยู่เราก็ไปไหว้ตรงนั้นนะครับไปขอพรไปซื้อหงซื้อหวยไปซื้อลอตเตอรี่ไม่ต้องไปโอ้โหวัดคำชะโนดนู่น ถูกหวยจริงอยู่แต่มันไกลช่วงนี้เอาใกล้ๆก่อนแปดศูนย์ว่าอยู่แถวนั้นแหละเดี๋ยวได้โชคเองนะอ่ะเรามาดูว่าเรื่องความรัก สำหรับ ชาวราศีมีนซึ่งราศีท้ายความรักเขาจะเป็นยังไงกันมาดูกันครับว่าจะพบรักที่ไหนลองดูนะผมจะสอนวิธีการพบรักที่ไหน เรื่องความรักก่อน องค์ความรู้อย่างแรกที่คนได้ลูกเต๋าไปต้องรู้ว่าสองบวกสี่ สมมุติคนโสด เจอใครชอบใคร มีของติดไม้ติดมือไปให้สองไปว่าของกระจุกกระจิกสี่ไปว่าคำพูดคำจาคำหวานเดินเข้าไป โอ้ยทำไม คุณแต่งตัวดูดีจังเลยทำไมสวยทำไมน่ารักจังครับ พูดแบบนี้พูดคำหวานนะสมมติว่า ผมจะไปจีบใครทุกคนเนี่ย ผมคงไม่เดินไป กระชากมาเอาค้อนตีปั้งเหมือนสมัยโบราณอะเนาะมันเป็นไปไม่ได้หรอก ถ้าเกิดเราชอบใครสักคนหนึ่งเราจะป้อนคำหวานให้เขา สองสี่แปลว่าต้องใช้คำหวานถ้าคุณจะไปจีบใคร ถ้าเกิดคนที่มีคู่แล้วแต่งงานแล้วตอนเนี้ยคุณมีโอกาสได้ของมีค่าจากคู่ครองคุณจากคนรักคุณคุณลองสิ เฮ้ยที่รัก ฉันอยากได้ อืมอะไรดีล่ะ อยากได้สเก็ตบอร์ด ซื้อฉันหน่อยสิแต่พูดเพราะนะสองสี่แปลว่าต้องพูดจาอ่อนหวานนุ่มนวลนวดไปยังดีนวดนวดสองแปลว่าดูแล ดูแลพุทธเลขสี่แปลว่าพูดพูดไปดูแลไปมาที่รักนวดให้นวดให้นวดให้ ผมเชื่อว่าราศีมีนคุณต้องได้โชคจากคนรักหรือคู่ครองของคุณถ้าทำตามสิ่งที่ผมพูด ยืนยัน ได้แน่นอน ทีนี้ ผมเมื่อกี้ผมบอกว่า สำหรับคนโสดอะอยากไปตามหาความรัก ไปทิศไหนดี เนี่ยมันต้องมีคำถามจากคนที่มา หาคำพยากรณ์จากคุณแน่นอน ทิศที่ดีที่สุดสำหรับสองกับสี่คือทิศเหนือ บ่ายหน้าไปทางทิศเหนือคนรักของคุณที่คุณจะจีบมาทิศนั้นแน่นอน นะครับอ่ะเรามาดูต่อครับว่าในเรื่องสุขภาพเป็นยังไงบ้างผมจะทยอยสอนเทคนิคเทคนิคไปเรื่อยนะครับแต่เทคนิคนี้มาจากรากเหง้าของโหราศาสตร์ แล้วก็ผมอะ เก็บงำความลับ ไม่ไหว ผมมาเปิดเผยในหนังสือเล่มนี้ คุณเรียนอย่างเดียวคุณได้ทั้งโหราศาสตร์ได้ทั้งการพยากรณ์ที่เรียกว่า วิจิตรพิสดารน่ะที่ใครไม่เคยบอกคุณนั่นเอง แม่นยำแน่นอนเรามาดูกันว่า ชาวราศีมีน สุขภาพร่างกายเขาจะเป็นยังไงครับมาดูกันเนาะ ได้ธรรมจักรกับ เลขศูนย์นั่นคือมฤตยูนะครับแปลว่า อย่าดิ้นรนออกไปไหน สุขภาพที่เป็นอยู่อะถ้าเกิดคุณป่วยจะทุเลาเบาบางลงแต่ถ้าเกิดคุณแข็งแรง อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆแปดศูนย์อ่ะธรรมจักรกับศูนย์แปลว่าอย่าเพิ่งดิ้นรนอย่าเพิ่งออกไปไหนรักษาตัวเองให้ดีๆรักษากายรักษาใจอยู่บ้าน แต่ถ้าเกิดไปทำงานต้องไปทำงานออฟฟงออฟฟิศก็ดูแลตัวเองให้มากเพราะว่า อย่าดิ้นรนโอ้โหวันนี้ไปออฟฟิศไม่เคยกินส้มตำร้านนี้เลยมาเปิดใหม่ไปลองไม่ได้คุณต้องกินร้านเดิมอะไรเป็นที่เดิมๆมฤตยูว่าเดิมเก่า ธรรมจักรก็ว่า คิดวางแผนหาโอกาส รวมกันด้วยว่า อยู่ที่เดิมๆอย่าเพิ่งไปเปลี่ยนอย่าเพิ่งไปเริ่มใหม่สมมติว่ากินยาเคยกินยาโบราณอย่างนี้ก็กินมันแค่นั้นอย่าไปอย่าเพิ่งไปเปลี่ยนยาเคยไปหาหมอคนนี้อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนหมอ ใช้หมอคนนี้ไปก่อน ให้เขาดูแลเราไปก่อนอย่าเพิ่งโอ้โหหมอนี้รักษาไม่หายไปหาหมอใหม่ไม่ได้ธรรมจักรบวกศูนย์แปลว่าสุขภาพคุณต้องอยู่กับเรื่องเดิมๆสิ่งเดิมๆไปก่อน นี่คือในดีมีเสียในเสียมีดีนะครับ ก็ จบคลิปนี้แล้วก็เป็นราศีสุดท้ายสำหรับ เดือนนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านทุกคนรักษาตัวเองรักษากายรักษาจิตตอนนี้ครับสภาวะทุกอย่างทุกคนอาจจะตกใจมีน้องถามผมว่าอาจารย์พฤหัสมน อาจารย์ขอบคุณมากที่อาจารย์บอกว่ามันไม่ดีทุกคนว่าดีเฮงรวย ผมก็ พูดตามหลักโหราศาสตร์ ครูบาอาจารย์ท่านกล่อมเกลาผมอย่างไง ผมจะไม่เคยแตกจากรากเหง้าของต้นไม้ต้นนั้น เพราะ เราเพิ่งมาใช้ เราเพิ่งมาเห็นเราเพิ่งมาเจอ เราไม่สามารถที่จะ แตก แตกองค์ความรู้ไป ได้ไกลขนาดนั้นนะครับ แต่คนสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียนมาแต่ตระกูลตระกูลนี้เป็นหมอก็เป็นหมอตระกูลนี้เป็นคุณพระก็พระตระกูลนี้เป็น เจ้าอาวาสก็เป็นเจ้าอาวาสตระกูลนี้เป็นหมอดูก็หมอดูอะไรเขาก็สั่งสมสั่งสมสั่งสมเข้ามาอย่างเงี้ยครับ เนาะ ยังไงก็เดี๋ยว ต้นเดือนนี้นะครับผมจะประกาศรายชื่อสำหรับผู้ที่ได้เรียน โหราศาสตร์ฟรีได้เรียน ฟรีวันธรรมดากับวันเสาร์อาทิตย์นะเดี๋ยวผมจะประกาศแล้วเราก็มาเจอกันแต่ไม่ต้องเสียใจนะครับวิดีโอที่ผมสอนคนวันธรรมดากับวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมจะโพสต์ลงช่องทาง YouTube นี้ให้คนได้ศึกษาไม่ต้องเสียอกเสียใจหรือ ถ้าเกิดผมสอนสองคอร์สนี้เสร็จผมเปิดคอร์สใหม่แน่นอนฟรีอีกเหมือนเดิม แล้วก็ในระยะเวลาเดือนหน้านี้ผมก็จะสอนไพ่ยิปซีแล้วก็ เปิดองค์ความรู้กับลูกเต๋าที่ผมจะสอนที่คนเขาซื้อไปครับ ทยอยให้ข้อมูลก่อนก็คือผมจะพูดถึงตัวเลขในลูกเต๋าอย่าง อย่างอย่างมีเลขห้าแบบนี้ครับ ผมก็จะบอกว่าเอาเลขห้าคืออะไรเลขห้าคือพระพรหมเลขห้าคือครูบาอาจารย์เลขห้าคือตำรับตำรา แต่ เดือนหน้าเป็นต้นไปผมจะไม่ผมพยายามจะไม่พูดถึงผมจะบอกเอ้ย นี่คือหมายถึงว่าดีไม่ดีไม่ดีเรื่องอะไรเสียเรื่องอะไรไปเลย คนจะได้ไม่เบื่อแต่ตอนนี้คือเรามาสอนคนก่อนสอนสอนให้เขารับรู้ครับว่า อันนี้คืออะไร อันนั้นคืออะไรจะได้สนุกร่วมกันวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทีมงานที่น่ารักที่ทำวิดีโอดีๆให้ทุกคนได้ดูแล้วก็ ผมโหรวิศวะกับทีมงานดวงมงคลชีวิตขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาตลอดเลยนะครับขอบคุณมากครับ